รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
ความจริงวงขับร้องประสานเสียงสำหรับวงปล่อยแก่สำหรับคนแก่เนี่ยจริงๆเพื่อความสุขของคนแก่เป็นหลักนะแต่ว่า เนื่องจากเสียงเพลงเนี่ยมันเป็นผลบวกต่อสังคม เป็นความรู้สึกที่ดีเป็นความสุขของสังคมเพราะฉะนั้นเมื่อคนแก่มีความสุขเนี่ยสังคมก็จะมีความสุขตามไปด้วย ทีนี้ ทำอย่างไรวงปล่อยแก่นี้จะยั่งยืน วงปล่อยแก่ก็จะลงไปยังวงเด็กๆต่อไป แล้วก็ความยั่งยืนของมันเนี่ย ภูเก็ตเองก็ต้องมีครู มีนักดนตรีที่ประกอบกับวงปล่อยแก่ แล้วก็ วงปล่อยแก่ก็ต้องสร้างงานที่เกี่ยวกับ ภูเก็ตเป็นหลัก เพราะว่าการพัฒนาสังคมของเราเนี่ยเราชื่นชมความเป็นอื่น เราทำเพื่อคนอื่น แล้วก็เราเอาใจคนอื่น แต่เราไม่เคยเอาใจตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเราต้องหันกลับมาชื่นชมความเป็นเรา และอวดความเป็นเราทำเรื่องกระจอกกระจอกให้โลกรู้จักเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเรา เพราะฉะนั้นคนปล่อยแก่ที่ถูกทิ้งณปัจจุบันเนี่ยเขา ทำยังไงให้เขามีค่า และก็มีคุณค่าต่อชีวิต เมื่อเขามีคุณค่าในชีวิตเนี่ยคนแก่มีทุกอย่างนะ คนแก่มีเงิน คนแก่มีลูกหลาน มีเครือข่าย มีทุกอย่างสารพัดที่คุณจะเอา แต่ว่า คนแก่ของเราถูกทิ้งขว้าง ถูกปล่อยไว้ เมื่อเอาคนแก่มารวมกันเนี่ย คนแก่ก็จะเป็นรากฐานของความสวยงามของเมืองครับ
ครับทีนี้ในเรื่องของ auditorium ที่อาจารย์จะพูดถึงสถานที่แสดง ขนาดใหญ่เนี่ยมันจะเป็น
คือภูเก็ต มีเป้าหมายความคิดเป็นเมืองระดับโลกมาตลอด ผมคิดว่าช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยภูเก็ตจะพูดถึงเมืองระดับโลก แต่เราไม่มีอะไรระดับโลกเลย นอกจากมีน้ำกับหินดินทราย แล้วก็ถามว่า เราขาย ปลาวาฬอยู่อย่างเดียวอย่างนั้นหรือขายหาดทรายอย่างเดียวกันนั้นหรือมันไม่มีสิ่งที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ย เราขายเขาเรียกว่าวิถีชีวิตเดิมๆโดยอาศัยธรรมชาตินะครับ นักท่องเที่ยวมาที่นี่ก็ถามมาทำอะไร พูดแบบหยาบๆนะก็คือกินขี้ปี้นอน มาที่นี่แค่นั้น ถามแล้วหลังจากนั้นจะไปไหนอ่ะก็ไปที่อื่น
ครับ
แต่ภูเก็ตไม่ได้สร้างวิถีชีวิตที่เป็น culture ที่เป็นวัฒนธรรม วัฒนธรรมประกอบด้วยศิลปะดนตรีความสวยความงามเสน่ห์ กีฬาพวกนี้ ไม่มี ถ้าถามในกรณีของดนตรี auditorium ภูเก็ตยังไม่มีเลย แล้วเราจะพูด ภูเก็ตเมืองระดับโลกได้ยังไง
ครับ
auditorium ดีๆ ให้นักดนตรีระดับโลกมาแสดง สมมติเราเอาโบเชลลี่มาเหมือนปีที่แล้วที่มาเปิด Sandbox เนี่ย เราจ่ายโบเชลลี่ไป100-200 ล้านเนี่ยถามว่าภูเก็ตได้อะไร มันก็หายไปเฉยๆ แต่ว่าถามว่ามาแสดงที่ไหน มาแสดงในโรงแรม มาแสดงในชายหาด เราไม่มี facility ที่เตรียมไว้สำหรับ culture หรือศิลปะวัฒนธรรมเลย เพราะฉะนั้นการที่จะสร้างเมืองให้มีเสน่ห์เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมี facility เหล่านี้ครับ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ ชื่นนิรันดร์ กับรายการหนึ่งถ้วยกาแฟ